แม่ก็เลี้ยงหนิงมากับมือนะ แม่ก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับหนิง
แม่ก็ปลุกทุกเช้าเลยค่ะตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วค่ะ
ตอนเนี้ยทำงานแล้วอ่ะ แม่ยังต้องปลุกหนิงอยู่เลย แม่กลัวหนิงไปทำงานสาย
ก็นอนดึกเลยก็ต้องให้แม่ช่วยปลุกไง
ใช่
ไม่เป็น
รถน่ะก็ติดนะ เวลาที่ไปทำงานเนี่ย แม่ก็ไม่รู้ว่าหนิงอ่ะจะได้ทานข้าวเช้าไหม
อืม
หรือว่าทานข้าวเช้าเนี่ยไปอีกทีนึงอ่ะก็เที่ยงไปเลย
ใช่
แม่กลัวลูกเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าลงมาตอนเช้าก็มื้อเช้าเต็มโต๊ะเลยค่ะคุณแม่ก็เตรียมไว้ให้ทุกเช้าเลยค่ะ
ใช่ แล้วเวลาเธอไปทำงานนะ
อืม
งานยุ่งใช่ไหม
ใช่
แม่ไลน์ไปอ่ะหนิงก็ไม่ตอบ
มากๆอืม
แม่ก็ไม่รู้ว่าหนิงอ่ะได้ทานข้าวไหม อาหารจะถูกปากหรือเปล่า แม่ก็ไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางวันแบบทำงานยุ่งทั้งวันเลยนะคะแล้วบางวันก็กลับดึกเนาะแม่เนาะประมาณ4-5 ทุ่มกลับมาแม่ก็หลับ
จ้ะ
สบายไปแล้วอะค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ลืมที่จะเตรียมอาหารมื้อเย็นนะคะหรือว่ามื้อค่ำเนี่ยไว้ให้เราทุกวันเลย และกับข้าวแม่ก็อร่อยที่สุดไม่รู้ไม่อยากทานที่อื่นเลยต้องกลับมาทานที่บ้านอยู่ดีแล้ววันนี้หนิงก็มีของขวัญพิเศษมามอบให้คุณแม่ด้วยใช่
จ้า อ้าวเหรอลูก
นี่เตรียมไว้ให้
โอ้โหกล่องเบ้อเร่อเลย
น่ารักไหม มีการ์ดด้วยนะคะ
โอ้โห การ์ดลูก
เปิดดู
น่ารักมากเลยเป็นรูปแม่กับลูกนะ
ตอนเราไปไหนเนี่ย
ใช
ไปวัดใช่ไห่ม
ค่ะ
มาดูข้างในเปิดเลยนี่
แม่เปิดเลยนะ เห็ดหลินจือสกัด
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นเห็ดหลินจือสกัดเข้มข้นค่ะหนิงซื้อมาก็แบบอยากให้แม่ได้ทานทุกวันเลยค่ะแม่จะได้แข็งแรงเพราะตัวนี้เนี่ยจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะช่วงนี้หนิงไม่ค่อยมีเวลาค่ะแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลคุณแม่แต่คุณแม่ก็ยังดูแลหนิงตลอดเลยก็อยากให้คุณแม่ได้ทานเห็ดหลินจือสกัดเข้มข้นจะได้แข็งแรงแล้วก็
อืม เดี๋ยวแม่ลองทานเลยเนาะ
ดูแลหนิง ทานเลย
อืมน่าทานนะคะ
ใช่ค่ะ
แกะแบบนี้นะดื่มเลยเนาะ
ใช่แล้ว ค่ะ อืมเป็นไงบ้าง
รสชาติดีค่ะลูก
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะเป็นเห็ดหลินจือสกัดเข้มข้นค่ะหนิงเลือกแล้วนะคะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่สำคัญที่สุดมอบสุขภาพที่ดีให้กับคนที่คุณรักกันนะคะ ทานอีกทานเยอะๆเลยอยู่กับหนูไปนานๆนะ
จ้า